ก็แฮนด์มันหักซื้อแฮนด์
แฮน
ฮะ
เฮ้ย
มึงทำอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้รถผม
จะเซอร์ไพรส์มึงไอ้เหี้ยจ๊อบมันแบบว่าสงสารที่แบบ
เหรอวะ
เย้
เย็ด
เนี่ย
step ต่อไป
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me, it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศาเป็นไร
เสียใจ
เสียใจอะไร
กูทำรถป่าพัง
กูนี่ทำพังสวัสดีครับตอนนี้ก็เรา
ใกล้ไปไหมเนี่ย
ไม่ไกลหรอก
เหรอโอเค
ก็
วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มันซื้อของให้เฟรม
ซื้อให้ทำไม
ก็ทำรถพัง
ซื้ออะไร
ทำรถพังอ่ะ
ซื้ออะไรให้
ไม่ได้ตั้งใจทำพังครับทุกคนพี่ไม่ได้ตั้งใจหรอกพี่ก็
มันเป็น
มันเป็นเพราะไอ้นี่
ตั้งใจแล้วแหละ
เออเออเออ ไอ้สัส โอ้ยกำลังแรงเลยอ่ะ ดีนะไม่เป็นไรมากก็เดี๋ยวซื้อของให้มัน
มีมีมีคิดไปยังซื้ออะไร
ก็แฮนด์มันหักซื้อแฮนด์
แฮนด์อ๋อแฮนด์ใช่ไหมเปลี่ยนแฮนด์ให้
อืมเปลี่ยนแฮนด์ให้มัน
แฮนด์ใหม่นี่ต้องต้องเฟี้ยวฟ้าวไหมนี่
ไล่เบาไปเลย
ไรเบาก็ต้องเป็นอะไรมิเนียมนี่
มิเนียมมิเนียมมิเนียม
เฮ้ย
มึงว่าไอ้เฟรมมันจะงอนกูอยู่ปะวะ
งอนแน่นอน
ทำไมวะ
โอ้โหยับขนาดนั้น
ไหนคุยด้วยไม่อยากจะคุยด้วยนะช่วงเนี้ย
แต่แต่ว่านะของใหม่ที่มึงเอาให้อ่ะแบบต้องต้องแบบตาลุกวาวแน่เลย
เฮ้ยมันมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วย
แกล้งก่อนเลยไหม
แกล้งก่อนก็
กระทืบรถต่อเลยมัน
ได้นะคือไม่พังเอาจริงชอบมากเลย
เอาเอาจริงเหรอ มันตอนนี้มันก็ไม่ค่อยคุยกับมึงนะเดี๋ยว
ช่างมันเถอะ
เจ้าก็เถอะงั้นเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันว่าให้แล้วเขาจะรู้สึกไงอยากเห็นหน้าตาตอนเห็นของอะ
นั่นเลย
แต่แกล้งก่อนดีกว่า
แกล้งมันก่อน
เออรู้เรื่องโอเคเดี๋ยวไปเตรียมกัน
ไป
เฮียจับ
ครับพี่
กูว่านะ สงสารมันเนาะซ่อมรถอะ
สงสารพี่
มันทำเฮียอะไรของมันนักหนาน่ะโลกกูด่ายังไม่ฟังไม่รู้เรื่องรู้สึก
นั่นเลย
เออ
รู้สอย
เอาเลยปะ
สักสักสักที
มันแล้วเนี่ย
มึงอยากเสิร์ฟมันเหรอ
อยากเสิร์ฟสักที
แล้วจะไปเสิร์ฟมันเรื่องอะไรไม่เคยทำเลยผิด
เสิร์ฟเฉยๆอ่ะ
ไปดิลอง
รออะไร
เออไม่เกี่ยวกูนะ
เอา
ได้ใช่ไหม
อืม
ไปไปไปด้วยกันเนี่ย
ได้ปะ
ไม่ตาม ไม่คือแบบว่าก็หมั่นไส้แม่งอะครับบางที
ผมมีมารยาท
เราเราเป็นคนที่แบบว่าต้องแบบว่า
เดี๋ยว
มีมารยาทด้วย
มารยาทด้วย
อืมน่าสงสารมัน
เฮ้ยไอ้เฟรมเป็นไรวะเป็นไรเพื่อนเป็นอะไร
โอ้ย
เป็นอะไรมึงเป็นยัง
มึงแกล้งอะไรกูอีกดิ
เฮ้ยขอโทษทีผิดผิดผิดคิวผิดคิวอ่ะ
เอ้า
อุ้ย
อะไรพี่แบงค์
อะไรกูไม่รู้เรื่องอะไร
เฮ้ยพี่แบงค์
อะไร ไม่ก็คือมึงทำอะไรเนี่ย
เอ้า
มึงทำอะไร ฮะ
เฮ้ย
มึงทำอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้รถผม
ไม่ต้องรื้อเดี๋ยวกูทำให้
โอ้
อุ๊ยลืม
เจ็บไหม
เจ็บดิ
เจ็บดีเฮียไม่ต้องรื้อเดี๋ยวกูทำให้
อุ้ย
มันมีคนดูบอกว่าพี่เฟรมแกล้งพี่แบงค์มากแล้วแค่นี้มันยังเล็กน้อยสำหรับพี่เฟรมมากเกินไป
โอ้ โอ้ย
ประมาณนี้
โอ้ เย้ย
โอ้ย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 
เดี๋ยว
โอ้
โอ้โหอะไรของพี่อีกอะ
เออ
โอ้
มันยังน้อยสำหรับพี่เฟรม
ก็
<coughs> ประมาณเนี้ยกูก็เลยแบบว่าคิดแล้วว่ารถมึงเนี่ยกูจะพังเลยดีกว่า
ผมยังไม่ทันทำอะไรให้พวกพี่เลยดิผมอะไรนี่
กูหมั่นไส้เอาจริงๆอะเรื่องนี้กูไม่เกี่ยวหรอกไอ้จ๊อบมาเดินมาหากูแล้วมันบอกว่าพี่ผมอยากใส่เหี้ยเฟรม
ผม ไอ้เหี้ยจ๊อบ
ทำไมวะ
มึงทำรถกูพังแล้วมึงจะใส่กูอีกเหรอ
ใช่มันบอกว่า
โอ้โหเอ้ย
นิดๆหน่อยๆ
มันบอกเอาเดี๋ยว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 
เฮ้ย
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ เปลี่ยนมั้ย
อะไรเบอร์โอ้
อ่าเห็นไหมเปิ้ลยังเห็นด้วยเลย
อืม
เออ
อืมอืม
อืม
โอ้
โหเว้ย
เนี่ยใช้งานผมหนักอ่ะโดนทักที
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึง
ใช้งานกูเยอะมึงอ่ะ
กูไม่ทำอะไรเลยแล้วมึงมาอะไรมึงมาถ่ายคลิปอะไรแกล้งกูเนี่ยพี่แบ๊กก็เลือดแตก โอ้โหเหี้ย
มันมันงอเปลี่ยน
ไม่ทานแล้วผมไม่ทานแล้วพี่ทำมาเลย
ไอ้ไอ้
เอา
อะไร
แค่มันงอ
กูรู้แล้วว่าให้มันงอไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เปลี่ยนไหม
จริงๆแล้วกูจะเซอร์ไพรส์มึงไอ้เหี้ยจ๊อบมันแบบว่าสงสารที่แบบแฮนด์มึงมันเบี้ยวมันเลยไปซื้อแฮนด์มาให้ใหม่กับถังน้ำมัน
อะไร
ไม่ไม่
ไหนไหนอะไรของพวกมึงกันอีก
ผมไม่รู้ผมถือกล้อง
กูปกติกูก็ไม่แกล้งใครแล้วนะช่วงเนี้ยฮะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โหกลายเป็นคนดีใช่
เอาสัก
<laughs>
เฮ้ย
เหรอวะ
เย้
เย็ด
เนี่ย
พี่แบงค์
อะไร
ให้ดูอันเนี้ยซื้อมาให้พี่แบงค์
Okay.
เอ้ยอันนี้ซื้อมาเปลี่ยนให้มึงเลยเพราะว่ามึงมันตัวหนักมึงก็เลยต้องไล่เบา
จริงเอาดี
นี่นะนี่นะ
ใช่ อันนี้ถังมิเนียม
ๆถังวิเนียม
ใช่
เยสเอาตังค์ไหนซื้อเนี่ยจ๊อบไอ้สัตว์
มีแบบว่า
เฮ้ยอันนี้ไม่ให้หรอกมั้งเนี่ย
เฮ้ย
อืม
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยพี่บูพี่บูพี่บูเสียงอีกได้เฮ้ยอันนี้มันอะไรนี่
รอรอ
ใครใครซื้ออ่ะใครซื้อ
กูซื้อกูซื้อกูซื้อ
ซื้อเฮียคาสปอนมาไอ้สัตว์
อันนั้นกูซื้อไงอันนี้อันนี้เขาสปอนมาให้อันนี้เขาสปอนให้นี่นี่นี่เอสตรองเอ
อ๋ออันนี้ซื้อเออขอบขอบขอบใจขอบใจ
เนี่ยสตรอง
สตรอง
แล้วทำไมมึงคิดว่ากูโกรธมึงเหรอเนี่ยมึงซื้อให้กูนี่ฮะ
ของกูทำพังเพื่อน
อ๋อทำไมก็อยากให้เย็ด
มันคนมีจิตใต้สำนึกไงไม่เหมือนใครบางคนหรอกเวลาทำรถคนอื่นพังก็เงียบนิ่ง
อืม
ไม่เคยเงียบเด้อ
อืม
เย็ดก็ขอบคุณครับพี่ชายโอมไหน
ล้อวงล้อเอสตองอ่ะเขาบอกว่ามัน
เออ
มันเหนียวจริงนะมันทดลองได้
ใช่ อุ้ยอุ้ย
อย่างเงี้ย
เฮ้ย
พี่แบงค์กูยังไม่ทันได้เปลี่ยนเลยนะพี่
ไม่มีรอย
เฮ้ยร้อย
โอ้
โอ
โอ้ขอบ้คุณขอบคุณเพื่อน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 
เนี่ย
พี่แบงค์ไอ้เหี้ยเฮ้ย
แล้วกูเสิร์ฟพี่กูด้วยเอาจริง
เออมึงไปเสิร์ฟพี่มึงด้วยโอเคทุกคนก็ขอบคุณนะครับผมคือผมไม่ได้โกรธไอ้จ๊อบหรอกไอ้จ๊อบมันไปบอกอะไรวะฮะ
เออ ฮะเขาเห็นเห็นหน้าเห็นไม่คุยด้วยไง
อะไร
อ๋อเห็นไม่คุยด้วย
เออไม่ค่อยจะคุยกับจ๊อบ
ไม่คุยเหี้ยอะไรกูก็คุยแม่งกันอยู่ทุกวัน
ไม่ไม่ค่อยเล่นไง
มึงน้อยใจอะไรเนี่ย
ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยแซวเลยอย่างเงี้ย
น้อยใจ อ๋อไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยแซว
เออ
เออไม่เป็นไรหรอกก็ช่วยๆกันไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรแต่ขอบคุณจริงๆไม่ให้เหี้ยอะไรเขาให้กู
สีแดงนี่ไม่ให้นะ อ๋อเหรอ
ไม่ให้กูก็เอาอันเนี้ยกูบอกเลยว่าเปลี่ยนสีแดงโอเคครับทุกคนก็
ไหนดูดูดิ
ขอบคุณนะนี่
อืม
เฮ้ยแต่มันน่าจะน่าจะเบาอยู่อ่ะเออผมบอกเลยผมไม่มีแฮนด์ด้วย
เบาอยู่
คือกูบอกเลยนะครับผมใครที่อยากให้ผมจัดให้ไอ้จ๊อบมันน่าจะไปอ่านคอมเมนต์มาใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
อ่า
อ่านคอมเมนต์มาเขาถามว่า ยอบทำล้มแล้วพี่ยอบซ่อมให้หรือเปล่า
เออ
ก็
ซ่อม
ซ่อม
เออก็ซ่อมแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเออโอเคก็ขอบใจครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะกดไลค์ให้พี่จ๊อบเขาหน่อยละกัน
ซ่อม
อ่า
นะทุกคนก็เอาง่ายๆเลยคือ จัดทรงเชงเนี่ย ทำให้ได้แน่นอนใช่ไหมเกมเดี๋ยวพี่แบงค์จัดให้
อ่า อืม
step ต่อไป
เออ
กับลูกห้าสามเหมือนเดิม
กับลูกห้าสาม
แต่ไล่ใหม่
ไล่ใหม่ด้วย
ส่งสักร้อยสี่ห้า จี พี เอส Q Star
เฮ้ยจริงเหรอไล่ถึงเหรอ
มึงส่งตัวมึงเองด้วยมึงใช่แต่ว่ารถมันต้องเบา
โห รถต้องเบาก็นี่ไง
นี่ไงเบา
เดี๋ยว เดี๋ยวค่าถ้าสปอนเซอร์ค่ายไหนอยากเปลี่ยน arm ให้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับขอ arm ย่นแบบย่นมากๆย่นเว้าในด้วย
เออใช่ เออ
ย่นกว่านี้
อาร์มอาร์มย่น
ใช่
ได้ใช่
สไตล์ของเราจะเป็นสไตล์ไล่ห้าสามรถเบาแล้ว
เอารถเบาแล้วเปลี่ยนใหม่แล้ว
ใช่เปลี่ยนใหม่
แล้วน้ำหนักผมก็เบาลงแล้วด้วย
น้ำหนักเท่าไหร่
เท่า
น้ำหนักตอนนี้เหลือ สิบแปด สิบเก้า แล้วภายในเวลา สิบสี่ วันจากเก้าสิบห้า
เฮ้ย
ก็บอกเลยว่าอุ๊ย
เหลือสิบแปดสิบเก้า
ไม่ไม่ใช่แปดสิบเก้า
เออ
อ๋อแปดสิบเก้า
แปดสิบห้า
โอ้คนอะไรคน
โอเคก็สำหรับใครที่
คนเฮียอะไรเนี่ย
ชื่นชอบคลิปนี้นะก็กดไลค์กดแชร์ให้ผู้พี่สามคนด้วยขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะครับพี่แบงค์เนี่ยนะดูดิ มันจะพังอย่างเดียวเลยรถผมเนี่ย
เนี่ย
พี่แบงค์พี่แบงค์โอ้
ก็มันไม่ได้เป็นไรก็คือแบบรถรถเดี๋ยวมันต้องซ่อมอยู่แล้ว
เออเอา เออเอา
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟมาดูรถดิพี่
โอ้
เออเอาเอา
พี่อ๊อฟมาดูดิเนี่ยรถอ่ะ
เออ พี่ออฟมา
เนี่ยดูอันนี้คือพี่อ๊อฟของเรานะครับก็ประมาณ
เออ
เอ้ย
ประมาณนั้นแหละพี่อ๊อฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปจับรถไว้
ก็ นี่แหละประมาณนี้เขาใส่ครบหมดแล้ว
เออ ใส่เข้าไปแล้ว
ปีนี้เฟรมเก้าสิบปีหน้าจะสามร้อยหกสิบอยู่แล้วก็ดูแล้วคงไม่พลาดประมาณนี้
ครบ ครบวงกลมเลย
โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้พวกพี่ด้วยนะครับผมนะก็
อ่า
กูทำอะไรผิดจ๊อบ
นั่นเลย
สักวันเถอะมึงอะ
ทำไมวะ
ใครอยากให้แกล้งพี่จ๊อบนะครับมึงบอกเลยกูจะแกล้งใส่ชุดมิกกี้เมาส์มาเอาเมียกูมายั่วมัน
เออ
ไม่ได้ไม่ได้หรอก
เออ
ไม่ได้หรอกเหรอ
ฟิลฟิลมันไม่มี
โอ
เอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวปิ้นหน้าติดให้ด้วย
ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้
โอเค
เออ
เอาง่ายคือบอกบอกเลยว่าเราไม่ได้ไอ้นี่เราไม่ได้โกรธกันเออแต่แบบ
เออไม่ได้ ไม่มีอะไร
แต่เกลียดกัน
กูคือกูก็คุยแหละแต่ไอ้เหี้ยนี่ปัญหาเรื่องไงก็เอา
ไม่ใช่
ทำไมวะ
ง่ายๆจ๊อบจ๊อบจ๊อบใจเย็นจ๊อบใจเย็น
เนี่ยว่าแล้วไม่ได้โกรธหรอกแต่เกลียดกันเลยเนี่ย
โอเคครับทุกคนถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ขออะไรนะ
ขอไลค์ขอไลค์
ขอไลค์นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่เฟรมด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตาม
เออ ก็เป็นตัง
ช่อง Facebook วงศกรทัศนะแล้วก็โอเอสัตว์ใกล้ไป
เออ
น้ำสักกันมาก่อนครับเป็นภาษาอังกฤษโอเค
เออ
ไปละวันนี้ไม่มีอะไร